เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ที่ศาลากลางจังหวัดขอนแก่น สมาชิกพันไม้และร้านค้าที่ตลาดกลางสินค้าเกษตรขอนแก่น เดือดร้อนถูกตัดน้ำประปาและไฟฟ้า เหมือนถูกทุบหม้อข้าวหมดหนทางทำมาหากิน พร้อมร้องไปถึงนายกเศรษฐา ช่วยพวกเราด้วยเพราะถูกไล่ที่ วอนขอเวลาขายของชั่วคราวพอตั้งตัวได้
ค่ะดิฉันนางธราทิพย์ลิมปิพัฒน์นะคะครอบครัวดิฉันมีอยู่สามคนดิฉันต้องเลี้ยงแม่ดิฉันต้องเลี้ยงลูกส่ง ลูกเรียนหนังสือนะคะดิฉันมีความเดือดร้อนในวันนี้ดิฉันเป็นลูกค้าธกส กู้เงินธกสมาค้าขายในที่แปลงนี้ที่ความดิฉันมีความเดือดร้อนธกสไล่ที่ดิฉันไม่มีที่ทำมาหากินค่ะดิฉันได้ร้องขอต่อเจ้านายและผู้หลักผู้ใหญ่หลายครั้งหลายคราว ว่าพวกเราขออยู่ต่อเพื่อถ่ายสินค้าขณะนี้ผู้หลักผู้ใหญ่และธกสได้ตัดน้ำตัดไฟพวกเราพวกเราทำมาหากินในที่แปลงนี้ไม่ได้มีความเดือดร้อนดิฉันขายกับอาหารตามสั่งค่ะผัดก็ต้องไม่มีไฟค่ะน้ำก็ไม่มีใช้และเพื่อนร่วมพันไม้ต้นไม้ก็ตายแทบจะหมดแล้วค่ะอยากเรียนผู้หลักผู้ใหญ่วันนี้เรามาขอความเมตตาจากท่านนายกท่านผู้ว่าท่านนายกเศรษฐาที่เราประชาชนเลือกมาเราอยากให้ท่านนายกขอความเมตตาท่านให้เห็นใจเราด้วยให้ช่วยพวกเราด้วย
ในเวลาต่อมาที่ห้องประชุมแก่นภูมิ สอง ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดขอนแก่น นายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานประชุม สาม ฝ่าย ตัวแทนธกส ตัวแทนธนารักษ์ และผู้ประกอบการ เพื่อหาข้อสรุป และเวลาต่อมาในที่ประชุม นายโสรัตน์ โสภณรัตน์ รองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ได้ชี้แจงเรื่องดังกล่าวต่อที่ประชุม สรุปได้ว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน ได้ส่งเรื่องฟ้องศาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งกระบวนการนับได้ว่าเริ่มนับหนึ่งใหม่ ในเรื่องที่ผู้ประกอบการจะขออยู่ต่อจำนวน สิบห้า เดือนนั้นก็คงจะแล้วแต่ศาลท่านพิจารณา ถ้าถามว่าลำบากใจไหมในครั้งนี้ ยอมรับว่าลำบากใจมาก เพราะต้องทำตามกฎหมาย และเห็นใจผู้ประกอบการ ในส่วนของนางสาวเบญจรัตน์ รัชดามาศ ธนารักษ์พื้นที่ขอนแก่น ได้ชี้แจงต่อไปว่าในส่วนของธนารักษ์ได้รับการมอบที่ดินผืนนี้มาจากเอกชน ซึ่งหากไม่ทำตามวัตถุประสงค์ เจ้าของที่ดินก็จะมีสิทธิ์เรียกร้องเอาที่ดินผืนนี้คืน ดังนั้นจึงต้องจำเป็นที่จะให้ธกส.ได้ดำเนินการฟ้องผู้ประกอบการต่อศาล
ไอ้ที่แปลงเนี้ยมันเกิดจากการบริจาค
ค่ะ
ให้กับทางธนารักษ์โดยมีเงื่อนไขว่า ให้เอาถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเอาไปเป็นตลาดกลางค้าข้าวเปลือก
ค่ะ
นะหากเอาไปทำอย่างอื่นผิดวัตถุประสงค์ผู้บริจาคยินดีที่จะสามารถที่จะริบคือเรียกร้องคืนได้
ค่ะ
เรียกร้องกรรมสิทธิ์คืนได้
ค่ะ
นะแต่ประเด็นก็คือว่า พอธกสได้ไปปุ๊บเนี่ยมันไม่ใช่ตลาดกลางข้าวเปลือกอย่างเดียว
ค่ะ
มันก็มีร้านอาหารตามสั่งมี
ขายต้นไม้
ร้านค้าต้นไม้เยอะแยะไปหมดแล้วมันก็เป็นงูกินหางว่า แล้วอยู่ดีๆมันเกิดขึ้นได้ยังไงไอ้ร้าน อาหารตามสั่งไอ้ร้านค้าต้นไม้เนี่ย
ค่ะ
เพราะว่ามันไม่ใช่ร้านสองร้านเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหมมันก็เกิดจากการที่ เท่าที่ชาวบ้านเล่าให้ผมฟังคือในยุคก่อนๆเนี่ย ทางธกสก็มีดำริว่าทำไงจะให้ตรงนั้นคึกคักก็ไปชวนชาวบ้านมาขายต้นไม้
ค่ะ ว่าชาวบ้านก็เป็นคนผิด
ก็เป็นสิบปีผมดูแล้วไม่ได้ว่าผิด แต่หมายความว่าเขาก็พยายามจะให้ชาวบ้านออกนะฮะให้ชาวบ้านออกก็มีการต่อรองกันเรื่อยมาทีนี้ว่าทางธนารักษ์เขาก็กลัวว่า เจ้าของเดิมที่บริจาคเนี่ยเขาจะมาขอกรรมสิทธิ์ที่เขาคืนเพราะว่าเขาอ้างว่าไปทำผิดวัตถุประสงค์เนี่ยเป็นที่มาของที่ธกสจะต้องรีบยื่นฟ้องชาวบ้าน
ก็คือตอนนี้ธกสฟ้องชาวบ้านทั้งสี่สิบเอ็ดรายแล้วใช่ไหมคะ
นะ ฟ้องแล้วแต่ทีนี้ผมก็เรียนว่าทุกทุกอย่างทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็อยากจะให้พิจารณากันด้วยด้วยท่าทีที่เมตตาต่อกัน
ค่ะ
เพราะพี่น้องทั้งหมดเนี่ยที่เข้าไปค้าขายข้างในนั้นเนี่ยเป็นลูกค้าธกสเกือบทั้งหมดนะ
ค่ะ
กู้เงินธกสด้วยนะธกสให้มีโครงการให้กู้เงินด้วย ก็ยังต้องจ่ายดอกเบี้ยธกสตลอดเนี่ย
ค่ะได้
แล้วระหว่างที่รอขึ้นศาลนี้ชาวบ้านยังอาศัยอยู่ได้ไหมคะ
ยังทำมาค้าขายได้อยู่ไหมคะ
จะจะให้เขาอยู่รอรอ
อันนี้ผมตอบแทนไม่ได้อะนะฮะผมตอบแทนธกสไม่ได้นะฮะผมทำในฐานะคนกลาง
หรือจนกว่า
นะฮะถ้าในตอบในในฐานะ ผู้ว่านะฮะ ถ้าใจผมเนี่ยความคิดผมนะ ไม่เกี่ยวกับข้อกฎหมายนะไม่เกี่ยวกับความผิดถูกทางกฎหมายผมเป็นผู้ว่าผมก็อยากเห็นว่าให้อย่าเพิ่งไปทำอะไรชาวบ้านจนกว่าคุณจะตอบได้ว่าคุณจะเอาชาวบ้านไปไว้ไหนคุณจะช่วยเขายังไงเพราะอยู่ดีๆไม่ไม่ใช่เขาเข้ามาเองนะฮะผมในฐานะที่ว่าเราอยู่กับชาวบ้านเนี่ยนะฮะ ก็ก็จะมีความเห็นประมาณนี้นะฮะ